สวัสดีครับวันนี้ผมมีเป็ดสดอยู่ 160 ตัวครับ เตรียมไว้ให้ท่านแล้วส่งลูกค้าในจังหวัดนนทบุรีครับ สวยๆครับ นี่ครับ ตัวละ 90 บาทเท่านั้นครับ ท่านลองคิดดูครับ ส่งถึงบ้านเก็บเงินปลายทางนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับ ในราคาตัวละ 90 บาท และที่สำคัญนะครับ 3 ตัวผมก็ส่งครับ ผมอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนี่เองครับ ใครที่สนใจนะครับ แชทผมมาเลยนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ ใครที่สนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ เป็ดเป็นเป็ดไทยไล่ทุ่งนะครับ เหมาะสำหรับทำเป็ดพะโล้นะครับ ผัดพริกแกงนะครับทำเป็นชิ้นส่วน แล้วท่านจะได้กลืนไปด้วยนะครับ ได้กลืนเป็ดไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ